<laughs>
โอ๊ยโอ๊ยโทษครับ
อุ้ย
โทษครับ
ไม่เป็นไรค่ะพี่ปานเทพจะทานซุปใช่ไหมคะเดี๋ยวเอาช้อนอิงดีกว่าค่ะ อืม โอเคไหมคะ
ครับขอบคุณครับ
โทษทีค่ะ <laughs> Salut, ça va Claire? L'hôtel Si Hua Hin, c'est ça? Tu es où? Rue Klongtien. Oh là là, <laughs> je ne connais pas le chemin. Bon, je fais comment? Ok, attends Claire. พี่ปานเทพคะพอจะรู้จักโรงแรมซีหัวหินไหมคะพอดีเพื่อนอิงตอนนี้หลงแล้วกลับหาโรงแรมไม่เจออะค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวผมบอกทางให้
โอเคได้ค่ะ Claire, je te passe mon ami. Attends.
Bonjour, vous êtes où? Ok. Allez tout droit jusqu'au carrefour et vous prenez à droite pour aller à rue Phetkasem et tout droit. À votre gauche, il y a et encore un kilomètre et vous êtes arrivé. Oui, merci.
Quand tu seras arrivé, envoie-moi un message. Ok. Bon courage, bisous. <laughs> ขอบคุณมากนะคะพี่ปานเทพ <laughs> เพื่อนอิงชมว่าสำเนียงพี่ปานเทพเป๊ะมากเลยค่ะ
โอ้ ไม่ขนาดนั้นเลยครับ
พอดีเพื่อนอิงคนนี้เขาเป็นนักเขียนนะคะสำหรับนิตยสารท่องเที่ยวฝรั่งเศสอะค่ะ
อืม อืม
ใช่ตอนนี้เรากำลังแปลเป็นภาษาไทยอยู่แต่ตอนนี้เวลาอ่านเนี่ยดูเป็น วิชาการไปนิดนึงอะค่ะ
อืม
ก็เลยหาคนเรียบเรียงใหม่
คุณนิ้งไม่ต้องไปหาที่ไหนเลยนะครับ ผมแนะนำ นี่เลยครับ คุณเหมียว
อ๋อเหรอคะ <laughs>
คุณเหมียวเนี่ยเขาเขียนงานได้สนุกน่าสนใจมากเลยนะครับ
อ๋อเหรอคะ
อืมในโน้ตบุ๊กผมเนี่ยมีงานที่คุณเหมียวเขียนอยู่ด้วย ถ้ายังไงเดี๋ยวผมลองให้คุณอิงอ่านดูดีไหมครับ
ดีเลยค่ะยินดีค่ะ
โอเค
โอ้
โอ้ย
เดี๋ยวเหมียวหยิบให้ก็ได้ค่ะ
โอเคครับมันอยู่ตรงชั้นวางหนังสือเนี่ยครับ
อือฮึ โอเคไหมคะ โอเค
ชั้นนี้เหรอคะ
น่าจะอยู่ในลิ้นชักอะครับ
เจอแล้วค่ะ
เฮ้ย